วัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ที่ Channel ร้านวรทิพย์แทรคเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือ 2 และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้เรามีคูโบต้า B2140 ค่ะ B2140 21 แรงม้ามารีวิวนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวกันเลยค่ะ ก่อนอื่น ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเขือนะคะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 58 ค่ะ จดทะเบียนปี 58 นะคะสำหรับ B2140 คันนี้นะคะ สภาพเดิมๆเนาะเดิมๆทั้งคันเลยไม่ว่าจะเป็นสีสันนะคะ เดิมๆมาจากบริษัทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรต่างๆนะคะ อันนี้เราเปิดเครื่องไว้ให้ดูแล้วนะ เปิดเครื่องไว้ให้ดูแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรต่างๆนะคะ ขับ เคลื่อนปกตินะคะ ไม่ได้ผ่านการ รื้อซ่อมทำแกะใด ๆ มาเลยเนาะเดี๋ยวเราจะพาซูมใกล้ๆนะคะ ยังดูดียังดูใหม่อยู่เลยนะคะ ยังดูดียังดูใหม่อยู่เลยค่ะ มาดูในส่วนของล้อยางนะคะ เป็นล้อยางเดิมๆคู่ตัวนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเดิมทุกจุดค่ะ เดิมทุกจุดนะคะ จดทะเบียนปี 58 เท่านั้นค่ะ ตัวเปล่านะคะ ขายตัวเปล่าคันนี้ ถ้าท่านใดอยากได้อุปกรณ์เสริมก็สามารถที่จะ ทักมาบอกกันได้นะคะ อยากได้อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมก็สามารถที่จะบอกทางร้านได้ค่ะ มีล้อยางนะคะ เดิมค่ะ สีสันเดิมๆนะคะ คันนี้กริปเลย ระบบด้านหลัง PO หรือว่าระบบไฮดรอลิกยกขึ้นลงนะคะ ใช้งานได้ตามปกติค่ะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะทุกคน แคบนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้ดูตามหัวน็อตนะคะ ให้ดูตามหัวน็อตหรือว่าจะเป็นตามกระทะล้อต่างๆนะคะ คันนี้มาอยู่ที่ 477 ชั่วโมงการทำงานค่ะ 477 ชั่วโมงการทำงานนะคะ ดูดีมากๆเลย เดี๋ยวเราจะพาชมด้านในนะคะ ให้ชมไมค์ นี่ไมค์เปิดโชว์ไว้แล้วนะคะ 477 ชั่วโมงการทำงานนะคะ กำลังน่ารักเลยเนาะไมค์ เบาะยังดูดีอยู่เลยค่ะ เบาะยังดูดีตัวพิมพ์คำว่าคูโบต้ายังดูดีและยังนูนแบบนี้นะคะ หลังคายังดูเนี้ยบนะคะ ให้ชมประมาณนี้นะคะ ตัวเปล่าเนาะตัวเปล่าจดทะเบียนปี 58 ค่ะ รถทางร้านเราจะเน้นสภาพเดิมๆนะคะ เน้นสภาพเดิมๆขายกันแบบเดิมๆค่ะ B2140 21 แรงม้านะคะ ตอนนี้เหลือคันเดียวเลยของร้านค่ะ หล่อๆแบบนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0875734727 ค่ะ หรือเบอร์ 0899591339 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube ของร้านไว้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะตัวเปล่าราคาอยู่ที่ 150,000 บาทส่งฟรีทั่วไทยค่ะ 150,000 บาทส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะมาชมรถของจริงนะคะ มาทดลองขับได้ที่ร้านค่ะ ส่วนท่านใดนะคะ รู้สึกว่าไกลเกินไปค่ะ ไม่สะดวกที่จะมานะคะ ก็สามารถที่จะ ติดต่อมาทักทายพูดคุยกันได้นะคะทางตามช่องทางเนาะ Facebook นะคะ แล้วก็สามารถที่จะโอนมาจำมาจองกันได้ค่ะ 1-2 หมื่นส่วนที่เหลือก็เก็บเงินปลายทางพร้อมรับรถค่ะ ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook แล้วก็ YouTube ของทางร้านด้วยนะคะ พิมพ์ไปตามนี้เลยวรทิพย์แทรคเตอร์ค่ะ ก็จะขึ้นทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook นะคะ ไว้ด้วยนะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะไปกดไลค์ช่องทางเพจของร้านไว้ได้นะคะ พอเวลามีข่าวสารอะไรมันก็จะขึ้นหน้าฟีดของท่านนะคะ หรือว่าจะเป็น YouTube นะคะ ไปกดคำว่าติดตามเนาะ มันก็จะเวลาเรามีคลิปมาอัปเดตอะไรใหม่ๆ คลิปก็จะแจ้งเตือนท่านนะคะ 150,000 บาทนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยสำหรับ B2140 คันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ